คุณคงเคยได้ยินมาตลอดว่าทุกความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆ กว่าใครสักคนหนึ่งจะทำอะไรจนประสบความสำเร็จให้เราได้เห็นเนี่ยล้วนมีที่มาที่ไปเบื้องหลังมากมาย และคุณสงสัยไหมครับว่าเรื่องราวเบื้องหลังเหล่านั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง วันนี้ครับผมจึงได้รวบรวมเบื้องหลังความสำเร็จของคนเหล่านั้นจากหนังสือวิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนเล่ม 3 มาเล่าให้ทุกคนฟังกัน แล้วคุณจะเห็นเลยครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยความสำเร็จที่หวานชื่นต้องผ่านความพยายามที่ขมขื่นขนาดไหน แน่นอนครับว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องผ่านทั้ง 8 ข้อนี้ไปให้ได้ ข้อที่ 1 ครับคือการทำสิ่งนั้นได้สม่ำเสมอและต่อเนื่องยาวนาน จากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยผมขอยกให้เรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับและเป็นสิ่งที่หลายคนมักมองข้ามไป การทำอะไรสักอย่างได้ต่อเนื่องยาวนานเนี่ยแปลว่าเราจะต้องมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ในความต่อเนื่องนั้นครับ อย่างแรกคือความชอบครับ เพราะถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเราคงไม่ทำมันได้เรื่อยๆ และถ้าไม่ชอบเนี่ยเราก็คงไม่สามารถทนทำมันได้ แม้ว่าบางวันเนี่ยจะเซ็งๆหรือว่าไม่มีอารมณ์จะทำอย่างที่2ครับคือวินัยครับ การที่เราทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ตลอดเนี่ยมันแสดงให้เห็นครับว่าเราเนี่ยก็เป็นคนที่มีวินัยอยู่ในตัวเองจนสามารถบังคับตัวเองให้ทำมันได้ แต่ธรรมชาติของคนเราครับ เราจะมีวินัยกับสิ่งที่เราชอบและถูกบังคับเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่มีวินัยอยู่ในตัวจะทำอะไรก็สำเร็จยากครับ อย่างที่3ครับคือพลังใจครับ คือการที่คุณเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะกลับไปทำเรื่องนั้นอีกครั้ง ไม่ว่าผลจากการทำครั้งก่อนหน้านั้นจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่าผลของมันจะออกมาดีหรือแย่ คุณก็ยังตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไปโดยที่ไม่หยุดหย่อนครับ ข้อที่2ครับคือเรามีพัฒนาการในการทำสิ่งนั้น โดยที่คุณภาพและผลลัพธ์ของมันเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆครับการที่เรามีพัฒนาการเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากนะครับเพราะการที่เราทำอะไรได้ต่อเนื่องเนี่ยย่อมต้องมีการเรียนรู้และทักษะเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยครับถ้าเราทำอะไรต่อเนื่องแล้ว ไม่เกิดการเรียนรู้หรือว่าพัฒนาอะไรเลยเนี่ยเราก็จะไม่มีทางสำเร็จครับ ถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดต่างออกไปครับ อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องพัฒนาขึ้นหรือเปล่า แค่รักษาคุณภาพเดิมเอาไว้ให้ได้ตลอดเนี่ยก็น่าจะพอแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือมันไม่พอครับ และมันไม่มีทางพอด้วยครับ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความคาดหวังที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับ ของที่มันเคยดีในช่วงหนึ่งอาจจะกลายเป็นของธรรมดาพื้นๆได้ครับ เมื่อเวลาผ่านไปเคยได้ยินไหมครับว่าลูกค้าเนี่ยไม่มีคำว่าพอหรอกครับ มีแต่คำว่ามอครับ คือต้องดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ และแน่นอนครับ ถ้าคุณไม่พัฒนาแล้วทำให้มันดีขึ้นเนี่ย สุดท้ายครับ โลกนี้ก็ย่อมมีสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้นเสมอครับ เมื่อนั้นแหละครับ เวลาของคุณภาพเดิมนั้นก็จะหมดลงครับ ในโลกของการทำงานครับ เราจะเห็นคนจำนวนมากครับทำงานตำแหน่งหรือทำงานหน้าที่เดิมเป็นเวลานาน แต่ก็ยังพร่ำบ่นครับว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือว่าเลื่อนตำแหน่งสักทีเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมงานคนอื่น หรือว่าธุรกิจจำนวนมากเนี่ยเปิดมาก็หลายปีแล้วครับ แต่ทำไมยังมีขนาดเล็กเหมือนเดิม ทั้งที่ในตลาดเนี่ยมีการแข่งขันที่รุนแรงกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆครับสาเหตุหลักก็คือ คนหรือธุรกิจเหล่านั้นขาดการพัฒนาตัวเองนั่นเองครับ ข้อที่3ครับคือต้องถูกที่และถูกเวลาครับทุกความสำเร็จต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นจริงเสมอเลยครับคนเก่งอยู่ผิดที่ก็ยากจะประสบความสำเร็จคนเก่งแต่เก่งผิดเวลาความเก่งนั้นก็ไม่มีความหมายครับไม่ว่าจะเก่งเร็วเกินครับเก่งล่วงหน้าเกินกว่าใครจะเห็นค่าหรือว่าเก่งตามหลังคนอื่นในวันที่ความเก่งนั้นเนี่ยไม่มีใครต้องการแล้วคนที่ประสบความสำเร็จจึงต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาและอยู่ในที่ที่มีคนต้องการในเวลาที่มีคนต้องการมากที่สุดครับข้อที่4ครับมีพื้นที่ของตัวเองและสามารถอธิบายได้ครับคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่จำเป็นต้องครอบครองทุกตลาดทุกพื้นที่บนโลกนะครับแต่จำเป็นต้องมีพื้นที่เฉพาะที่มั่นคงของตัวเองครับเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะเราได้ครับซึ่งในภาษาการตลาดเนี่ยเราจะเรียกว่า positioning นะครับหรือว่ามีตำแหน่งของตัวเองคือการสร้างภาพจำให้กับลูกค้าได้ชัดเจนว่าเราเป็นธุรกิจที่เหมาะกับกลุ่มลูกค้าไหนครับคือเรามีความสามารถเฉพาะทางในด้านไหนที่ไม่มีใครเอาชนะได้ในเรื่องนั้นครับความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่การเอาชนะทุกคนในโลกครับแต่เป็นการเอาชนะทุกคนได้ในพื้นที่ที่เราเลือกจะอยู่อย่างมั่นคงครับข้อที่5ครับคือมีต้นทุนที่มากพอครับทุกความสำเร็จมีต้นทุนครับต้นทุนนั้นคือหลายสิ่งรวมกันนะครับทั้งความรู้การศึกษาความสามารถเฉพาะตัวเวลาสังคมและเม็ดเงินครับทุกความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยก็ใช้ต้นทุนเหล่านี้มากน้อยต่างกันครับคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่รู้ต้นทุนของตัวเองดีและกำหนดรูปแบบความสำเร็จที่เหมาะสมกับต้นทุนที่มีอยู่ครับเรียกว่ามีแค่ไหนใช้แค่นั้นไม่เดินตามความสำเร็จของคนอื่นครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าแม้ว่าเราจะพยายามทำตามวิธีของคนที่สำเร็จมากแค่ไหนเราก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดีครับยกตัวอย่างเช่นมีคนที่ประสบความสำเร็จจากการปั้นแบรนด์ของตัวเองลงทุนสร้างแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองและประสบความสำเร็จเฮ้ยเราอยากสำเร็จบ้างแต่เราไม่มีต้นทุนเงินครับคำถามคือเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเรามีต้นทุนอะไรเรามีความรู้ไหมเรามีเวลาไหมหรือเรามีเครื่องมือเช่นออนไลน์เฮ้ยเราก็ต้องใช้ต้นทุนที่มีเนี่ยสร้างแบบอื่นครับเช่นทำนายหน้าก่อนซื้อมาขายไปเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็ค่อยไปทำแบรนด์ก็ได้เห็นไหมครับคือต้นทุนแต่ละคนเนี่ยมีต่างกันดังนั้นคุณจะไปเห็นเขาแล้วก็อยากเป็นแบบเขาคิดว่าทำแบบเขาแล้วจะสำเร็จแบบเขาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าต้นทุนมันต่างกันดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะประสบความสำเร็จให้เลิกเดินตามความสำเร็จของคนอื่นแล้วเริ่มต้นมองหาความสำเร็จในรูปแบบของตัวเองเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่ามากครับหลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยมีต้นทุนลับซ่อนอยู่มากมายครับแต่น่าเสียดายที่ไม่ยอมนำมันออกมาใช้แต่กลับพยายามเดินตามความสำเร็จของคนอื่นครับเพราะเห็นว่าเอ้ยคนคนนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็เลยอยากจะขอเดินตามรอยบ้างเผื่อจะสำเร็จบ้างนะครับต่อไปข้อที่6ครับความเชื่อว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกต้องแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ถูกใจคนอื่นเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราเลือกทำอย่างสุดหัวใจ ว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่เป็นเรื่องที่ถูกต้องและจะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่เราต้องการครับถ้าเราไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกเราจะหวั่นไหวครับทุกครั้งที่มีใครมาแซะใครมาวิจารณ์มาท้วงติงมาติเนี่ยคือเราจะหวั่นไหวแล้วก็อาจจะล้มเลิกไปครับซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำก่อนครับอาจจะเชื่อมั่นเลยเถิดไปถึงระดับที่เฮ้ยดื้อด้านเลยก็ได้ครับแต่มันก็เป็นสิ่งจำเป็นครับที่ทุกความสำเร็จต้องมีข้อที่7ครับคือต้องเฉยๆกับความผิดพลาดครับความผิดพลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับและทุกความผิดพลาดก็มีข้อดีซ่อนอยู่เสมอคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เรียนรู้และบริหารความผิดพลาดได้ดีครับสามารถที่จะประมาณการได้ว่าตัวเองผิดพลาดได้กี่ครั้งผิดพลาดได้ในระดับไหนคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือคนที่ประเมินโอกาสผิดพลาดไม่เป็นครับและข้อสุดท้ายข้อที่8ครับคือมีนิยามของคำว่าสำเร็จชัดเจนในแบบของตัวเองเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราประสบความสำเร็จแล้วถ้าเรายังไม่สามารถอธิบายกับตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยความสำเร็จนั้นมันมีรูปร่างหน้าตายังไงบางคนเนี่ยวัดเป็นตัวเงินบางคนเนี่ยวัดเป็นชื่อเสียงหรือบางความสำเร็จเนี่ยอาจจะมาในรูปของการเอาชนะอะไรบางอย่างหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องการแค่พิสูจน์ตัวเองให้ใครบางคนเห็นว่าเฮ้ยเราทำได้นิยามความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันครับจึงไม่ควรลอกเลียนแบบกันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามใครที่ยังคิดว่าชีวิตนี้คงไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เนี่ยผมอยากให้คุณลองคิดใหม่นะครับโดยเริ่มต้นจากการที่กลับมามองตัวเองอย่างจริงจังครับตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรกันแน่อะไรที่เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเราและมีอะไรบ้างที่เราต้องทำหรือต้องใช้ทรัพยากรอะไรเพื่อทำสิ่งนั้นให้ได้แล้วก็เริ่มต้นค้นหาต้นทุนของตัวเองครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะพาเราไปสู่จุดนั้นได้และจะหาสิ่งที่ขาดจากที่ไหนได้บ้างถ้าเราได้คำตอบแล้วเราก็เริ่มทดลองครับทำไปครับทำไปเรื่อยๆเรียนรู้พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายครับมันจะทำให้เราเนี่ยพบเจอกับความสำเร็จที่เราต้องการอย่างแน่นอน และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางนะครับทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆที่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้คุณทุกวันและนอกจากนี้ครับคุณยังสามารถฟังได้ทางช่องทางพอดแคสต์อื่นๆอย่าง Apple Podcast Google Podcast Podbean แล้วก็ Spotify อีกด้วยและถ้าคุณอยากจะเรียนวิชาหาเงินออนไลน์แบบลงลึกถึงรายละเอียดเหมือนจับมือทำเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของเพจสมองไหลทุกสัปดาห์ครับแต่อย่างที่บอกครับว่าเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยคือเนื้อหาที่ลงลึกแล้วก็เป็นความลับดังนั้นเนี่ยผมจะไลฟ์จบแล้วลบเลยถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเนี่ยผมแนะนำให้แอดไลน์ไปที่@ SamoungLai แล้วทุกครั้งที่มีไลฟ์ใหม่ผมจะส่งแจ้งเตือนตรงไปยังมือถือของคุณทันทีเลยซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ที่ description ครับก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลยและพบกับสมองไหล Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมนาฟิตจากสมองไหลขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ